หลายท่านถามมาทางเพจทาง YouTube นะครับว่าวิธีการเปรียบไก่เปรียบยังไงเราต้องเลือกให้เป็นไก่เราชอบอะไรให้ตีตามนั้น ไก่เทคนิคการเปรียบก็ไม่มีอะไรไม่ต้องไปกดไปอะไรมันหรอกครับบางคนตัดปีกผมว่าเสียเวลา ใครมีไก่เก่งเปรียบดีเลี้ยงดีทำน้ำดีก็มีชัยนะครับมีชัยถึง 70-80% สวัสดีครับผมเบิร์ด ส.มีสุวรรณนะครับ ก็หลายท่านถามมาทางเพจ ทาง YouTube นะครับว่าวิธีการเปรียบไก่เปรียบยังไงนะครับ ถ้าเป็นมีสุวรรณทีมก็ ไปเปรียบแบบตรงๆเลยนะครับไม่เคยไปทำน้ำหนักนะครับเพราะว่า บางทีไก่เราชนระยะสั้น5วัน6วันเนี่ยถ้าเราไปทำน้ำหนักเนี่ย สุขภาพไก่เราก็ จะไม่ดีได้นะครับมันต้องใช้ความสามารถความชำนาญในการดูขี้ไก่ดูความพร้อมของไก่ด้วยไม่ใช่ว่าอึกอักอะไรก็จะไปลดน้ำหนักนะครับ มันจะทำให้ไก่เรา ซูบแล้วก็โทรมได้นะครับบินไม่ดีได้นะครับ ไก่เทคนิคการเปรียบก็ไม่มีอะไรไม่ต้องไปกดไปอะไรมันหรอกครับบางคนตัดปีกผมว่าเสียเวลา ถามว่าดีไหมดีมันจะทำให้ไก่จับเล็กนะครับแต่น้ำหนักไม่ลงนะครับให้คุณตัดปีกไปสองข้างด้วยขึ้นตาชั่งดิจิตอลนะครับมันแค่มิลครึ่งมิลเองนะครับแล้วมานั่งต่อเกือบตายผมเคยทำมาหมดแล้ว <coughs> เทคนิคพวกนี้นะครับ เทคนิคการเปรียบไก่อันดับแรกนะครับ เราไปหากิโลมา1ตัวกิโลชั่งไก่เราเนี่ยครับ แล้วเราฝึกจับ ไก่นะครับให้เก่งก่อนเดามือเราก่อน ว่าเราเนี่ยจับไก่น้ำหนักได้หรือยังนะครับ ถ้าเราจับปุ๊บเฮ้ย2 โล 7เราขึ้นตาชั่งปุ๊บ2 โล 7หรือ2 โล 6 ครึ่งคาดเคลื่อนไปครึ่งขีดเราเปรียบไก่สนามได้ ถ้าคาดเป็นขีดเรายังไปสนามไม่ได้นะครับ แล้วก็เราก็ชั่งตัวที่3ที่4เรื่อยๆเราต้องหัด เปรียบไก่อยู่บ้านก่อนนะครับอันดับแรกเลยเปรียบไก่กับกิโลก่อนนะครับถ้าเราเปรียบไก่กับกิโลได้แล้ว คุณไปสนามได้แต่ไม่ใช่ว่าเรายังจับไก่อยู่บ้านเราบนกิโลไม่ได้ เราจะไปเปรียบไก่ในสนามไปชิงเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเขาก็ยังไม่ได้นะครับ อันดับแรกเลย เราอุ้มไก่ไปตีเราเป็นไก่หนุ่ม เราก็ต้องไปหาไก่หนุ่มถูกไหมครับเราอย่าไปตีลูกแซมแหลมถ่ายไม่เอาอย่าไปข้ามรุ่น ไก่กินข้าวคนละปีนะครับตีเจ็บไม่เท่ากัน ก็ฝากให้น้องๆอันเนี้ยเป็นข้อคิดนะครับหนุ่มตีหนุ่มนะครับแต่ถ้าเราเป็นลูกถ่ายเราตีหนุ่มได้เราได้เปรียบนะครับเราตีถ่ายได้เราตีอะไรได้หมดแต่เราหนุ่มนะครับแนะนำนะครับให้หนุ่มตีหนุ่มนะครับอย่าข้ามรุ่นนะครับ พอเราเจอเราหนุ่มเราเจอหนุ่มเราขอดูตัวหน้าบางเหมือนกันแข้งเกตแข้งเดียวกันเดือยรุ่นเดียวกัน ดูปุ๊บ พอเราจับน้ำหนักใช่ แล้วเราก็มาดูส่วนสูงเราชอบอะไรถ้าเราชอบคางเราก็เลียๆหน่อยแต่เราชอบหน้าหงอนเราก็ต้องเปรียบให้เราได้ช่วงไม่ใช่เราชอบหน้าหงอนเราไปเปรียบเตี้ย มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งไก่ทำการบ้านไปจากบ้านเรารู้อยู่แล้วว่าไก่เราตัวเนี้ยชอบตีไทยสมมุติว่าเราอุ้มพม่าไป มันเป็นพม่าตีพม่าหรือพม่าตีไทย นะครับเราต้องเลือกให้เป็นไก่เราชอบอะไรให้ตีตามนั้น แล้วพอไปเปรียบปุ๊บ เจอเขายั่ว ก็อย่าไปโมโหใส่เขานะครับเพราะว่าบางทีเขายั่วโมโหยั่วเราตีนะครับก็คือมันเป็นเทคนิค ของ การแข่งขันนะครับ ใคร มีไก่เก่งเปรียบดีเลี้ยงดี ทำน้ำดี ก็มีชัยนะครับมีชัยถึง 70-80% การเปรียบไก่นะครับมีผลถึงทำให้เราเข้าถึงชัยชนะได้แล้วก็ทำให้เราปาชัยได้นะครับ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นนะครับอย่าคิดว่าเอ้ยใครก็ได้มีไก่เก่งแล้วใครไปเปรียบให้กูหน่อยอะไรเงี้ยอย่านะครับหมดตัวนะครับ ก็ มีอีกหลายหลายอย่างนะครับเรื่องกลการเปรียบนะครับ อยากให้น้องๆค่อยๆตีจากเล็กนะครับตีจากเงินร้อยเงินพันขึ้นไปก่อนนะครับปีแรก2ปีไม่ต้องไปรีบตีเงิน หลายหมื่นหลักแสนนะครับเพราะว่า1เราต้องฝึกตัวเรา ให้เก๋าให้แก่งให้ชินให้ชอบไก่ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อผมอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะเก่งต้องหมดก่อน อันนี้ต้องโดนทุกคนนะครับคือ เราต้องแพ้ก่อนว่างั้นถ้าเราไม่รู้จักแพ้วันนี้เราจะไม่เป็นผู้ชนะในวันหน้าแน่นอนนะครับ บางคนถามผมว่า พี่ตีแพงพี่ก็ พี่ก็ผ่านมาตลอดนะอะไรเงี้ย แต่ทำไมพี่ดูยังไงพี่ดูคู่ตียังไงพี่ถึง ไปส่องตีกับตัวนี้บอกผมไม่เคยส่องใครเลยนะครับแต่ไก่ผมชอบอะไรผมจะตีตามไก่แต่ก็ ช่วยไก่นิดนึงก็คือเปรียบในรุ่นเดียวกันนะครับ เปรียบในรุ่นเดียวกันก็กินเราเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่ไม่ตีข้ามเวทนะครับ แล้วก็ไม่ตีข้ามอายุ ตรงเนี้ยน้องๆมือใหม่นะครับ เอาเก็บไปเป็นการบ้านได้นะครับ มีอะไรนะครับ สอบถามไว้ที่ YouTube หน้าเพจนะครับ แล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะมาถามผมนะครับ ก็อะไรช่วยได้สนับสนุนวงการเรานะครับ ผมยินดีนะครับ แชร์ประสบการณ์ กันไปนะครับ ยังไงฝากติดตามเพจเบิร์ดมีสุวรรณนะครับ แล้วก็ YouTube เบิร์ดมีสุวรรณด้วยนะครับ ถึงตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ